สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ตุ๊กนะคะคูโบต้ายโสธรเลาเจริญนะคะ สาขาเลิงนกทาจังหวัดยโสธร วันนี้นะคะจะพามาดูรถแทรกเตอร์เข้าใหม่นะคะจำนวน 3 คันนะคะ จะเป็นรุ่น L5018 SP นะคะ รุ่นนี้จะเป็น 50 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 10%นะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้3ชิ้นขึ้นไปนะคะ ในราคาดาวน์ 10%นะคะ 10%จะเป็นเงินดาวน์อยู่ที่ 62,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นเฉพาะรุ่นนะคะ ก็จะมีรุ่น L4018 L5018 แล้วก็ L5018 ตู้แอร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นคูโบต้าช่วยผ่อนให้นะคะ มูลค่า 6,000 บาทนะคะกรณีลูกค้าที่ซื้อเป็นแบบมีงวดย่อยนะคะ ก็คือจะช่วยเป็นงวดย่อย 3 เดือนนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าจะจ่ายเป็นงวดรายปีนะคะ ก็คือเขาจะช่วยในงวดแรกนะคะ มูลค่า 6,000 บาทนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 061-916-2462 เซลล์ตุ๊กนะคะ เบอร์นี้นะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลย หรือว่าลูกค้าจะเข้ามาดูตัวรถแทรกเตอร์ที่โชว์รูมคูโบต้าเลาเจริญยโสธรสาขาเลิงนกทาจังหวัดยโสธรได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ